สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคในการที่เราจะเอารูปใส่เข้าไปในเซลล์ของ Excel โดยที่รูปแต่ละรูปจะอ้างอิงจากค่าที่อยู่ในเซลล์ อย่างเช่น ในที่นี้เนี่ยผมมีรูปของนักเตะทีมลิเวอร์พูลอยู่อย่างเช่นคนแรกนะครับ หมายเลข1เนี่ยชื่ออลิสันเบเกอร์เนี่ยแล้วผมมีรูปของเขาเก็บอยู่ในเครื่องผมตำแหน่งนี้ โดยที่รูปผมก็ตั้งง่ายๆ ผมเอาหมายเลขเสื้อเขานะครับมาตั้งอย่างเช่น อลิสันเนี่ยเป็นหมายเลข1ก็เป็น 1.jpg แบบนี้นะครับ โดยที่เนี่ยข้อมูลอันนี้เป็นรูปที่อยู่ในเครื่องผมนะครับ เห็นไหมครับโฟลเดอร์ก็คือ C user ประเสริฐดาวน์โหลดแล้วก็ Liverpool เนี่ยผมสามารถที่จะสร้างไฟล์ อย่างเช่นอันนี้เป็นลองดูตัวอย่างก่อนแล้วกัน ผมเลือกตำแหน่งของรูปเนี่ยที่อยู่ในคอลัมน์ C บางส่วนไว้ แล้วผมก็คลิกตรงนี้ insert picture เห็นไหมครับ ผมก็จะได้รูปของนักเตะใส่เข้ามาในเซลล์ข้างๆนะคราวนี้ลองมาดูว่าพวกนี้นะครับเราทำกันยังไง อย่างแรกนะครับ ในนี้ผมมีแชร์ไฟล์ตัวนี้ไว้นะครับ contact sheet image เนี่ยอยู่บนเน็ตเนี่ยก็เข้ามาคลิกที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลิงก์ตัวนี้ผมจะให้ไว้ที่ description ด้านล่างของคลิป YouTube ด้วยก็คลิกตรงลิงก์นี้เลยนะฮะแล้วในนี้ผมแชร์ไว้อยู่บนตัว Google Drive นะครับเนี่ยในนี้ก็จะมีข้อมูลมีอยู่ 3 ชีตเนี่ยขั้นตอนก็คือมาตรงนี้ดาวน์โหลดคลิกไป แล้วมันก็จะดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องเรานะครับ ผมก็บอกว่าเนี่ยดาวน์โหลดมาที่โฟลเดอร์ชื่อว่าดาวน์โหลดเซฟไปพอได้มาแล้วผมก็มาตรงนี้ show in folder ดูจะๆนะครับ เราก็จะเห็นไฟล์ชื่อนี้ครับ contact sheet image xlsm อันนี้ก็คือ Excel แบบที่มีมาโครนะครับ ตัว M ตัวสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมาดูทีละขั้นตอน อันนี้เดี๋ยวผมปิดตัวที่เมื่อกี้ใช้ demo ไปก่อน เรามาเปิดตัวนี้ตั้งแต่ต้นนะครับผมก็คลิกชื่อไฟล์เลยเพื่อเปิดมา อันนี้ผมใช้ Excel 365 และในนี้ก็เนื่องจากว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ต มันก็จะถามเรื่อง security แล้วบอกว่าเราก็คลิกตรงนี้ enable editing ไป แล้วตัว security warning ตัวนี้ก็จะบอกว่าเนื่องจากไฟล์นี้มีมาโครนะครับ ถ้าเราจะรันมาโครเราต้องคลิก enable content ตัวนี้ไม่งั้นจะรันไม่ได้นะฮะแล้วก็คลิกไปแล้วในนี้นะครับผมมีตัว demo ให้ดูสมมุติว่าผมมีข้อมูลแบบง่ายๆเลยก็มีชื่อแล้วก็หมายเลขเสื้อของเขา เราจะมองว่าอันนี้เป็นชื่อนิสิตชื่อพนักงานชื่อลูกค้าหรืออะไรก็ได้นะครับ คราวนี้ขั้นตอนแรกนะครับในการทำเนี่ยอันนี้นะครับรูปที่จะดึงมาเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู 2 แบบแบบที่ 1 ก็คือเป็นรูปที่เก็บอยู่ใน local เพราะฉะนั้นเราก็ไปหารูปที่อยู่ใน local ถ้าง่ายนะครับ ก็เก็บแยกเป็นโฟลเดอร์อย่างเช่นอันนี้นะครับ ผมเก็บอยู่ในนี้เนี่ย ตัว Drive C User ประเสริฐ Download Liverpool เนี่ยผมก็มาคลิกตรงนี้นะครับ ในตัว Explorer เนี่ยผมก็ได้ตัวลิงก์ตรงนี้มา แล้วผมก็ Copy ตัวนี้มานะฮะแล้วผมก็เอามาวางไว้สักตำแหน่งหนึ่งตรงนี้ ผมบอกว่าตรงนี้เป็น image location แล้วกัน ว่ามันอยู่ที่ตรงนี้พอได้แบบนี้มา ผมแก้ตรงนี้นิดหนึ่งเติม backslash แถมเข้าไปอีกอันหนึ่งแล้วเราก็มาเขียนสูตรตรงนี้ เท่ากับตัวนี้นะครับ fix ไว้เชื่อมด้วยตัวค่าในเซลล์นี้ b10 เชื่อมด้วย .jpg เพราะนี้เป็นชื่อไฟล์ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือชื่อไฟล์ที่อยู่ในเครื่องนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ มาดู Liverpool ผมเนี่ย เห็นไหมครับ มีไฟล์ชื่อว่าเลข1.jpg นะฮะ ไฟล์ของรูปแต่ละรูปก็ตามหมายเลขเสื้อเขา แล้วผมก็ Copy พวกนี้ลงมาคราวนี้มาดูวิธีการรันนะครับ ในนี้มีมาโครเนี่ย เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูสัก 3 คนแรกแล้วกัน เราทำได้ 2 วิธีหลักๆ เราเลือกแบบนี้ไว้ แล้วก็กดตัวปุ่ม alternate ตามด้วย F8 นะครับ alternate F8 เนี่ยมันจะเปิดตัวมาโครขึ้นมา มาโครที่เราจะใช้ชื่อว่า add picture นะครับ โดยที่เราจะต้องเลือกตัวเซลล์ที่บอกตำแหน่งของไฟล์ แล้วเดี๋ยวพอ add picture มันจะ add ตรงด้านขวามือของเซลล์นั้นเสมอนะ ผมเลือกแบบนี้กด run เห็นไหมครับ ผมก็ได้เนี่ย3คนที่ผมเลือกไว้เห็นไหมครับ ใส่เข้ามา แล้วถ้าผมจะทำต่อนะครับ ในนี้เนี่ยผมก็เลือกคนที่เหลือได้นะฮะ แบบนี้กด alternate F8 แล้วก็ add picture run ไปนะครับ เราก็จะได้เนี่ยรูปใส่เข้ามาข้างๆแบบนี้แต่คราวนี้ถ้าเราต้องการลบรูปบ้างนะครับ สมมุติว่าผมบอกว่านะอันนี้ไม่เอาละ จะลบทิ้งเนี่ยก็เลือกไว้นะครับ แล้วเราก็จะลบทุกรูปหรือลบบางรูปก็ได้นะครับ คืออันนี้ถ้าเราจะลบแค่รูปใดรูปหนึ่ง เราก็เลือกที่รูป delete ได้ แต่ถ้าเราต้องการลบหลาย ๆ รูปนะครับ ผมเขียนมาโครสำหรับลบเอาไว้ อย่างเช่นผมต้องการลบจากนี้ถึงนี้จนหมด เลือกไว้ก็กด alternate F8 แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ delete picture x ตรงนี้ แล้วก็ run เห็นไหมครับ มันก็จะลบ picture ทิ้งทั้งหมด อันนี้คือวิธีที่1นะครับคราวนี้นะครับ ถ้าเรามีเก็บรูปเราไว้อยู่บนอินเทอร์เน็ต เราสามารถทำอย่างนี้ได้ อย่างเช่น เดี๋ยวผมทำให้ดูอันนี้รูปของผมนะครับ มีเก็บอยู่ที่ GitHub ตรงนี้นะครับ อันนี้ของเราแล้วแต่เราจะเก็บไว้ในเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเราจะเป็นเว็บแบบที่เป็นอินทราเน็ตภายในองค์กรก็ได้นะครับ แต่นี้ผม demo ด้วย GitHub ง่ายดีนะฮะผมคลิกเข้าไปตรงนี้ให้ดู ในนี้นะครับก็จะมีตัวลิงก์เนี่ยก็จะมีรูปสมมุติผมคลิกเบอร์1เนี่ยเห็นไหมครับ เราก็จะได้รูปตรงนี้มา ซึ่ง Excel นะครับที่ผมเขียนมาโครไว้เนี่ยเราสามารถเอารูปจากตัวอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผม Copy ตรงนี้เก็บไว้ก่อน มาดูนะครับ คราวนี้ถ้าผมบอก location ผมเนี่ยเป็นตัว GitHub แทน สังเกตว่าสูตรตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไปชี้ที่ GitHub ตรงนี้ละ แล้วเดี๋ยวผม add แค่ 2 รูปก็พอให้ดูนะครับ เลือกไว้กด Alternate F8 Add Picture ตอน add จากเน็ตอาจจะช้าหน่อยเพราะว่ามันต้องไปอ่านข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะตอนนี้ได้มาละเห็นไหมครับ งั้นเราก็สามารถเก็บ รูปพวกนี้นะครับ โดยที่ว่าถ้าเราทำอันนี้แล้วเราอยากจะซ่อนคอลัมน์ C ก็ได้นะครับ เราก็คลิกขวาแล้วก็ hide ตัวคอลัมน์นี้ไว้นะครับ เหมือนกับว่าตอนที่เรา add รูปเสร็จแล้วแล้วพวกนี้เราก็ ขยับได้ สมมุติว่านี้เป็นนักเรียนของผมแล้วกันนะครับ ผมก็บอกตรงนี้เป็น image สมมุติว่าอันนี้เป็นสกอร์อะไรเนี่ยเราก็สุ่มข้อมูลเข้าไปได้นะครับ พวกนี้สมมุติว่านี้ผมสร้างเลขสุ่มง่ายๆนะฮะแบบนี้เนี่ยเราก็เติมข้อมูลเข้าไปข้างหลัง คะแนนสอบครั้งที่ 1 2 3 หรือว่าผลการประเมินอะไรเนี่ยก็เติมเข้าไปได้นะครับคราวนี้ แถมเทคนิคเพิ่มเติม แล้วถ้าเราจะทำเป็นปุ่มให้ผู้ใช้ใช้งานง่ายๆ อย่างเช่น insert picture delete เนี่ย อย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยวผม delete บางคนทิ้ง นะฮะ เลือกไว้กด delete ปุ๊บนะอันนี้ก็ delete หรือว่าถ้าผมมาเลือกอย่างนี้เอาแค่ 3 คน insert ให้ดู คลิก insert คราวนี้มาดูว่าปุ่มพวกนี้เราทำยังไงนะครับ ผมกลับมาที่ตรงนี้เนี่ย จริงแล้วก็ทำได้หลายแบบ ถ้าแบบง่ายสุดนะครับ แล้วก็มา insert แล้วก็บอกว่า shape แล้วก็หา shape ที่เป็นสไตล์หน้าตาเหมือนปุ่มมาแล้วก็บอกเอาแบบนี้แล้วกัน เลือกเข้าไป แล้วผมก็บอกเลยอันนี้พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ insert picture แบบนี้ แล้วเราก็มาที่ home เราก็ตกแต่งพวกนี้ได้นะครับ อยากได้ฟอนต์ใหญ่ขึ้น จัดให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ พอได้เสร็จสมมติวันนี้ผมบอกอันนี้โอเคละ คลิกขวา แล้วก็มา assign ตัว macro นะแทนที่เราจะกด alternate F8 แล้วไปเลือกเนี่ย เราก็บอกงั้นก็ assign ตัวเนี่ยเข้ามาในปุ่ม แล้วผมก็เลือกตัว add picture ตรงนี้ แล้วผมก็ทำอีกปุ่มหนึ่งสำหรับ delete นะครับ คือในนี้สมมุติว่าผมบอกว่าปุ่มขนาดเท่านี้ผมโอเคแล้วเนี่ย ผมกด Ctrl D duplicate ได้ นะฮะ แล้วตรงนี้ผมก็มาสร้างตรงนี้แก้จาก insert เป็น delete ลบตัวรูป แล้วก็ใน delete คลิกขวา1ครั้ง assign macro ใหม่ อันนี้ก็เป็น delete picture กดโอเค คราวนี้เดี๋ยวผมสาธิต delete 2 คนนี้ให้ดู ผมมาทดสอบ delete เห็นไหมครับ มันก็ delete ไปละ คราวนี้เดี๋ยวผม unhide ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ให้ดู ตอนที่เราทำพวกนี้นะครับ ปุ่มพวกนี้เราก็ย้ายไปย้ายมาตรงตำแหน่งที่เราต้องการได้นะฮะ สมมุติว่าผมเอาบอกว่าอยู่ประมาณแถวๆนี้แล้วกัน แล้วเทคนิคการทำปุ่มพวกนี้นะครับ สิ่งที่ควรจะทำก็คือเราเลือกไว้แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ format shape นะครับ แล้วปกติผมจะทำงี้ ผมมาเลือกตรงนี้นะครับ ตรง property เนี่ย เราบอกว่าไม่ต้อง move ตามความกว้างหรือว่าเราเกิดมีการแทรกแถวอะไรเนี่ย ปุ่มพวกนี้มันจะขยับไปขยับมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามาเลือก property ว่า don't move or size with cell แบบนี้นะ ไม่ว่าความกว้างของคอลัมน์หรือมีการเติมแถวลบแถวเนี่ย ก็จะไม่กระทบกับตำแหน่งของปุ่ม แล้วผมก็ทำอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ตัวนี้ด้วย อันนี้เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ละ ปุ่มพวกนี้เราคลิกขวาเลือกไปแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมว่าถ้า insert ให้เป็นแนวแบบสีเขียวๆ outline ขอบๆเนี่ยผมบอกว่าไม่ต้องมี ก็บอก no นะ ส่วน delete คลิกขวาไปทีหนึ่ง แล้วเราก็มาบอกว่า shape fill อันนี้ออกแดงๆหน่อย แบบนี้ก็ได้นะครับ outline no outline เราก็จะได้หน้าตาของปุ่มออกมาเป็นแบบนี้ และอันนี้เดี๋ยวคอลัมน์ C นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัว wrap แล้วกัน จะได้ไม่เห็นข้อความที่มันออกไปที่เซลล์อื่นนะครับ ผมเลือกไว้ อันนี้ผม demo ให้ดู 10 คนแล้วกัน กด Ctrl เลข1นะฮะ แล้วก็ alignment เนี่ย wrap ตัว text แล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมขอลบข้อมูลบางส่วนทิ้งแล้วกันนะครับ ก็คือพวกนี้เนี่ยข้อมูลเราทำมาแล้วเราไปเติมทีหลังก็ได้นะครับ ผมเอาถึงเลข 11 แล้วกัน ดาวซันโวนะครับ ตรงนี้ผม Copy อันนี้มา เดี๋ยวอันนี้เพื่อความง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ข้อมูลที่อยู่ในเครื่องแล้วกัน เพราะมันจะรันได้เร็วกว่า ผมก็แค่บอกว่าเนี่ยตำแหน่งที่ตั้งของไฟล์ที่อยู่ในเครื่อง คราวนี้เรามาทดสอบปุ่ม insert อันนี้ผมก็เลือกไว้นะครับ จนถึงคนสุดท้ายอย่างนี้ คลิก insert เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะ insert รูปเข้ามารวดเร็วเลยถ้าอ่านจาก local ถ้าตรงนี้มันกว้างไปแล้วก็หดนะครับ แบบนี้ และอันนี้สมมติว่าเป็นข้อมูล test data นะฮะ ว่าเป็นคะแนนหรืออะไรก็ได้นะครับ แบบนี้ และอันนี้ข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะเรียงแถวพวกนี้แล้วก็รูปเนี่ยเปลี่ยนตามแถวไปได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวสกอร์ตรงนี้เดี๋ยวผมขอ copy เป็น value ก่อนละกันนะฮะ จะได้ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพอเราได้อันนี้มาดูต่อนะครับ ในนี้ข้อมูลของเราเป็นแบบนี้เรามาที่ data แล้วเราบอก filter แล้วกัน ตรงนี้จะมีตัว filter เดี๋ยวผมใส่สีตรงนี้นิดหนึ่ง เซตอันนี้เป็นตัว heading แล้วกันได้เห็นว่าอันนี้เป็นแถวแรกนะครับ ให้เป็นตัวหนาด้วย ดูนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะเรียงตามชื่อนักเตะแล้วกัน ผมก็คลิกไปนะครับ เรียง สังเกตว่าชื่อพวกนี้นะครับ มันก็จะสัมพันธ์กับตัวรูปไปด้วยนะครับ หรือว่าผมกลับมาเรียงตาม number นะฮะ ลองสังเกตดูนะครับ หรือว่ามาเรียงชื่อจากตัว Z มาหาตัว A เห็นไหมครับเนี่ย เราก็จะได้เนี่ยตัว spreadsheet ที่สามารถใส่รูปเข้าไปได้ แล้วก็เรียงได้นะครับ จะเรียงตามสกอร์ของเขาก็ได้นะครับนะเห็นไหมครับ เราก็จะได้แบบเนี้ยจากมากไปน้อยน้อยไปมากเนี่ย เราเรียงได้นะฮะ แต่สิ่งที่ทำไม่ได้นะครับใน Excel ก็คือเราฟิลเตอร์นะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าจะฟิลเตอร์ คือดูเฉพาะบางคนแล้วกันเนี่ย ผมบอกว่าเอาเฉพาะ เบอร์พวกนี้แล้วกันนะครับ สังเกตว่ารูปพวกนี้มันจะไม่ตรงนะครับ มันจะมีเหลื่อมซ้ำกันนะครับ พวกนี้ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆฟิลเตอร์เนี่ยจะทำงานไม่ถูกต้องนะครับ ลองดูได้อย่างเช่นเบอร์1เนี่ยผมไม่เอานะครับ สังเกตว่าถ้ามองจากข้างหลังเห็นไหมครับ มันเหมือนกับว่ามีรูปซ้อนกันอยู่นะครับ มันทำแบบ ไม่ถูกนะฮะ พวกนี้เนี่ย อันนี้ก็คือเทคนิคในการเอารูปใส่เข้ามาใน Excel เอาละครับ สำหรับตัวอย่างเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ